ครั้งแรกกับอีกหนึ่งบทบาท พี ดี Miss Universe นครนายก สองพันยี่สิบห้า ผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe นครนายก คุณหมอมาร์ท นายแพทย์ชัยพล บัณฑิตสิงห์ จัดใหญ่แถลงข่าวเวทีประกวด Miss Universe นครนายก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งภายในงานยังมีการร่วมพูดคุยกับบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และคุณค่าของผู้หญิงไทย พร้อมแขกรับเชิญ นางงาม นักแสดงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวเปิดรับสมัครเป็นอย่างเป็นทางการของ Miss Universe นครนายกปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เรารับต้อนรับ ผู้หญิงที่มีความสามารถทุกท่านนะครับในในช่วงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ คือผมจะไม่ตัดสินอย่างที่ผมบอกผมไม่ตัดสินที่ รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องดูถึงความสามารถนะครับทางด้านอื่นและการศึกษาเรื่องความสามารถพิเศษหรือถึงเรื่องภาษาอีกนะครับ ก็ดีใจมากนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ สนใจตอบรับกัน แล้วก็อย่างที่ เห็นกันนะครับ คือผมต้องขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับ ว่าที่มาสนใจงานของของผมในวันนี้ด้วยนะครับ สื่อๆน่ารักทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ทิ้งไม่ไม่ได้แยกเรื่องความเป็นหมอกับความเป็น พี ดี นะครับ ก็ส่วนตัวก็คือ ผมใช้ ความความรู้ทางการแพทย์เนี่ยประกอบให้กับนางงาม Miss Universe ด้วยนะครับ ถึงทั้งเรื่องทั้งความงามแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็อยากให้ นางงามของ Miss Universe นครนายกเราเนี่ยมีทั้งความสวยความเก่งและความฉลาดด้วยนะครับ
คุณหมอมาร์ททุ่มเทและมุ่งมั่นทำเวทีประกวดในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยหวังจะได้นางงามที่ครบพร้อมในทุกด้านทุกมิติ มากกว่าความสวยในร่างตาประจักษ์แล้ว คือต้องฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดทำ เพื่อส่วนรวม เป็นนางงามที่จะส่งต่อพลังบวก ส่งต่อคุณค่าให้กับคนแบบไร้ลิมิต